สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอย Family นะคะอ่ะตอนนี้เด็กๆนะคะ หลังจากที่นะคะ เดินพาเหรดนะคะ ก็พากันมาเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำคลายร้อนกันนะคะ เล่นน้ำคลายร้อนนะคะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
เดินพาเหรดผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็มาอาบน้ำเล่นน้ำกันนะคะ คลายร้อนคลายร้อนนะคะ อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวมากๆเลยนะคะ ร้อนอบอ้าวนะคะ ร้อนจริงๆวันนี้ร้อนมากเลยนะคะแม่ๆจ๋า เดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆแดนกันต่อเลยนะคะแดนกันต่อเลยโอ้โหสาวน้อยโกโกวานะคะสาวน้อยโกโกวาโอ้โหน่ารักมากลูกดูสายหน้าสายหน้า เออโห อะโกโกวาโกโกวานะคะเออโหดุกดิกดุกดิกน่ารักจริงๆเลย นะคะเออโห เต็มที่เลยลูกโอ้โหโอ้โหน่ารักมากนะคะ เด็กหญิงบ่อพลอยนะคะ สาวน้อยของแม่ๆนะคะ อ่ะ สะบัดให้มันหลุดไปเลยนะคะสะบัดให้มันหลุดไปเลยลูก สาวน้อยโกโกวาโกโกวา <laughs> น่ารักมากเลยนะคะแม่ๆจ๋าน่ารักที่สุดเลยนะคะ อ่ะแดนก่อนลูกแดนก่อนแดนก่อนแดนก่อนเร็ว อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนมากๆดูน้องพลอยหิวน้ำหรือเปล่าเนาะนี่นะคะ หิวน้ำเอาลูกเต้นก่อนเร็วเต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนแป๊บนึงเร็วสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ได้พักแล้วจ้าเดี๋ยวก็ได้พักแล้วนะคะ
โกโกวาโกสึคิมิสึนิดาให้นะลูกนะ
โกโกวาโกโกวานะคะสาวน้อยโกโกวา เต้นก่อนเต้นก่อนแดนก่อนจ้าลูกจ๋าแดนก่อนเร็ว
โกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่
เด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะสนุกสนานนะคะอ่ะ โอ้โหเอ็นดูท่าเต้นของนางนะคะแม่ๆขาดูนะคะ อากาศร้อนก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับหนูนะคะ <laughs> นะคะเออเออ เอองัดงัดทั้งงัด มีงัดมาด้วยนะคะสาวน้อยโกโกวานะคะ <laughs> น่ารักที่สุดโอ้โหโอ้โห น่ารักมากมายเลยลูกจ๋านะคะ นี่มีรางวัลอีกนะคะที่พริกเม็ดเขียวนะคะขอบคุณค่ะ บอพลอยขอบคุณนะคะเออไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหคอจะเคล็ดบ่เนาะนะคะลูกสาวนะ <laughs> โอ้ น่ารักมากมายนะคะน่ารักมากมายเด็กๆนะคะ งัดเบาๆงัดเบาๆจ้ะแม่งัดเบาๆงัดเบาๆโอ้โหน่ารักที่สุดนะคะ สาวน้อยโกโกวานะคะแม่แม่จ๋า ฝากหนูน้อยนะคะเด็กหญิงบัวพลอยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะโอ้โหวันนี้สาวน้อยของเราอารมณ์ดีมากนะคะ อากาศร้อนก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะแม่จ๋าดูนะคะโอ้โหสาวน้อยโกโกวานะคะ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด <laughs> หนูหาเพื่อนหาเพื่อนพ่อหาเพื่อนก่อนนะคะหาเพื่อนเต้นนะคะโอ้โหโอ้โห นี่นะคะ สะบัดให้งวงมันหลุดไปเลยนะคะ โอ้โห สาวน้อยโกโกวานะคะแม่แม่จ๋านะคะ เอ็นดูนะคะท่าใส่หัวใส่หน้าของนางนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะน่ารักที่สุดเลย นะคะอีหละคำแพงก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะอีหละคำแพง เต้นไปเต้นไปสิคะเต้นไปสิคะเออเหอะเออเหอะสาวน้อยอารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีมาก อากาศร้อนนะคะแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับหนูนะคะ เก็บโอ้โหอีกแล้วอีกแล้วนะคะรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เออเหอะ หน้าตายิ้มแย้มมากเลยนะคะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสรับแขกนะคะบ่อพลอยนะคะ โอ้โห สนุกสนานนะคะเด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ นี่เนออีกแล้วพ่อ <laughs> โอ้ยจะหาของกินตอนนี้ไม่เก็บแล้วพริกเม็ดเขียวนะคะโอ้ยน้องพลอยเก็บให้พ่อก่อนลูก หมาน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 นะคะโอ้โห โบดูซับนะคะชุดดูซับมาแล้วจ้ะแม่จ๋ามาแล้วมาแล้วโอ้ยเอ็นดูท่าใส่หัวใส่หน้านะคะ โอ้โหน่ารักมากมายน่ารักที่สุดเลยนะคะ <laughs> หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยโอ้ยหลาคำแพงโอ้ยใส่หัวใส่หน้าดุกดิกดุกดิกน่ารักมากเลยนะคะน้องๆช้างแต่ละเชือกนะคะ อือหือเออเหอ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ ต้อนรับวันสงกรานต์นะคะแล้วก็วันนี้ก็วันปีใหม่ไทยด้วยนะคะ วันครอบครัวนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะมีความสุขกับครอบครัวนะคะวันนี้นะคะ ท่านใดที่เดินทางไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวแบบมีความสุขสนุกสนานนะคะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทุกเส้นทางเลยนะจ๊ะแม่จ๋า น้องพลอยก็สนุกเฮฮานะคะอยู่กับเพื่อนๆนะคะที่ศูนย์โคชศึกษานะคะเอ็นดูท่าส่ายหัวส่ายหน้าของนางนะคะ รางวัลมาอีกแล้วรางวัลมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจจ้า ตอนนี้บัวพลอยบอกไม่สนใจรางวัลแล้วค่ะไม่สนใจพริกเขียวแล้วนะคะ <laughs> หนูจะหาแต่ของกินอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่สนใจรางวัลน้ำใจอ่ะเก็บก่อนลูกเก็บก่อนจ้าเก็บก่อนค่ะคนสวยเก็บก่อนเก็บให้คุณพ่อโอ๊ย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  นะคะเก่งที่สุดนะคะน่ารักมากมายเลยนะคะขอบคุณค่ะรางวัลน้ำใจนะคะพริกเม็ดเขียวขอบคุณมากๆเลยนะคะรางวัลน้ำใจให้กับสาวน้อยบัวพลอยนะคะขอบคุณจ้า บ๊ายบายมีบ๊ายบายน้องด้วยนะคะบ๊ายบายน้องพลอยด้วยโอ้โหนักท่องเที่ยวน่ารักมากๆเลยวันนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะวันนี้นะคะ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด ว่ายังไงลูกสาว ร้อนแล้วใช่ไหมเหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก <laughs> โอ้ยดูทางนี้เก็บก่อนลูกพริกเม็ดเขียวเก็บให้คุณพ่อก่อนเก็บให้คุณพ่อก่อนจ้าโอ้โห ไม่ไหวแล้วอากาศร้อนมากนะคะขอบคุณค่ะอาจจะถ่ายรูปกับน้องได้นะคะถ่ายรูปกับน้องได้ค่ะ นะคะบพลอยถ่ายรูปก่อนลูก นี่นะคะ เป็นงานมากเป็นงานมากนะคะ <laughs> สาวน้อยโกโกวานะคะสาวน้อยโกโกวา อาจจะไปไหนจะไปไหนน้องจะไปไหนลูก ไปก่อนไปก่อนเร็ว ไปเก็บพริกไปเก็บพริกก่อนเร็ว นี่ทางนี้เขามีการแจกพริกนะคะพริกแดงๆนะคะ ถุงเงินรับไปแล้วน้องพลอยขอบคุณค่ะพริกแดงๆนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากๆเลยจ้า ถ่ายรูปกับน้องได้นะคะถ่ายรูปกับหญิงพลอยได้จ้า
ชุดโกโกวาโกสึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
โอ้โห ชุดนางเด่นมากเลยนะคะ <laughs> ไม่เข้าเพื่อนไม่เข้าฝูงนะคะแต่ว่าเด่นมากนะคะแม่แม่ขา เก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้วขอบคุณจ้านะคะพริกเขียวๆต้องมาแล้วนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจจากนักท่องเที่ยวนะคะ โอ้โหอารมณ์ดีมากนะคะ อากาศร้อนก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับหนูนะคะแม่แม่จ๋า ถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปกับน้องได้จ้านะคะ อารมณ์ดีมากมายนะคะอารมณ์ดีมากมาย กอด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 โอ้ยเอ็นดูท่ากอดของนางนะคะจะมีจุ๊บเขาอีกน้องพลอยนิ่งๆลูกนิ่งๆโอ้ยถ้านิ่งนี่ไม่ใช่บ่อพลอยนะคะถ้านิ่งคือบ่อพลอยตัวปลอมนะคะแม่แม่จ๋า ถ้านิ่งคือบ่อพลอยตัวปลอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอพักความน่ารักนะคะ ของน้องบ่อพลอยไว้เพียงเท่านี้นะคะ จะปล่อยให้น้องนะคะ ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวไปก่อนนะคะ เก็บพริกนะคะ ให้คุณพ่อก่อนนะคะแม่ๆค่ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายค่ะ